ฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีซี้ตีสนิทแล้วนะคะ คุณผู้ชม ช่วงนี้เราจะไปเกาะติดการทำงานและภารกิจของนักร้องหนุ่มที่น่ารักบาดใจแฟนคลับบ้าน AF กันต่อค่ะ กับหนุ่มเฟรม AF8 นั่นเอง
ไม่มีตัวตน เท่าวันนี้มีใครแค่สักคนจะร้องเพลงให้เธอคนนั้น หยิบกีตาร์มาแล้วเล่นไป ด้วยหัวใจเลื่อนลอยทุกวัน จะไปร้องเพื่อใครที่ไหนกัน แค่ขอใครสักคนนั่งฟัง มันจะมีไหมหรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหมหรือมันจะไม่เจอ
หลังจากจบการแข่งขันไปแล้วล่าสุดค่ะหนุ่มเฟรมได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ของเขาและถือว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตของเขาออกมาให้แฟนๆได้หายคิดถึง แฟนๆของหนุ่มเฟรมนั้นคงจะได้ฟังแล้วร้องได้กันบ้างแล้ว กับเพลงณจุดนี้นั่นเองค่ะ
ส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้ ทุกคน คือของขวัญ ที่ทำให้ผมได้มายืนณจุดนี้ ทำให้เหงา จะไม่ว่าเลย จากที่เคยไม่สนใจใคร แต่วันนี้มีเพลงตั้งมากมาย อยากให้ใครสักคนที่ได้ฟัง มันจะมี
ว้าวว้าวว้าวได้เห็นการทำงานของหนุ่มเฟรมกันไปแล้ว เราก็ขอเป็นกำลังใจให้เฟรมณจุดนี้ด้วยละค่ะ และสำหรับแฟนคลับของหนุ่มเฟรมนั้นก็ต้องอดใจรอ MV เท่ๆแนวๆของเพลงณจุดนี้ได้ อีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ถ่ายทำกันไปแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นั้นเราจะเอามาอัปเดตณจุดนี้ทันทีค่ะ
ธรรมดาแล้วกันคงวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักตัวตนของหนุ่มเฟรม AF8 กันไปบ้างแล้ว หลาย ๆ คนก็คงอยากจะเห็นลีลาการร้องเพลงการเล่นดนตรีเท่ๆจากหนุ่มเฟรมกันแล้ว ชิมิชิมิไม่พลาดค่ะ วันนี้รายการตีซี้ตีสนิทของเราค่ะ ได้ไปเก็บภาพการแสดงมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักที่ทาง True Music นั้นได้จัดขึ้นที่หน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเมื่อเร็ว ๆ นี้มาฝากค่ะ งานนี้หนุ่มเฟรมนั้นจะหล่อลากไส้โอ้ยจะเสียงดีมีเสน่ห์เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ
สักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน ไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาละกันจะส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมาย Countless lovers undercover of the
และความพิเศษของมินิคอนเสิร์ตของ True Music ในครั้งนี้ ยังมีหนุ่มต้นดีกรีแชมป์ AF8 มาร่วมแจมด้วยแหมแหมแหมจะเพลิดเพลินเจริญจิตแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ
I can use somebody, someone like me. Someone like you. Someone like me. Somebody. Someone like you.
ได้เห็นความน่ารักสดใสของหนุ่มเฟรมกันไปแล้ว เฮ้ยแบบอยากบอกดังๆเลยนะคะว่าน่ารักอะแต่คุณผู้ชมคะความบันเทิงของรายการตีซี้ตีสนิทของเรานั้นยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะ เราไปต่อกันอีกหนึ่งภารกิจของหนุ่มเฟรมกันเลยนะคะ เป็นงานล่าสุดที่ทางดาราเดลี่ของเราได้จัดงานร่วมใจปลูกป่าถวายพ่อหลวงณสวนรถไฟเขตจตุจักรเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2554 ที่ผ่านมา โดยหนุ่มเฟรมนั้นก็ได้มาร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติกับเราในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะเหล่าบรรดาแฟนคลับบ้านรักเฟรมก็แห่มาร่วมให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นเลยละค่ะ
ไป ด้วยหัวใจเลื่อนลอยทุกวัน จะไปร้องให้ใครที่ไหนกัน
สวัสดีครับผมเฟรม AF8 นะครับและหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปปลูกต้นไม้นะครับกับโครงการรวมใจปลูกต้นไม้ถวายพ่อหลวงกับดาราเดลี่นะครับเป็นอีกหนึ่งภารกิจในวันนี้นะครับตามผมมาเลย
ฉันสักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาละกันจะส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็
เอาละค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราแบ่งกลุ่มเพื่อปลูกป่ากันแล้ว หนุ่มเฟรมจะมีลีลาการปลูกที่จี๊ดแค่ไหนไปชมภาพเหล่านั้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าไม่เหงา จะไม่ว่าเลย จากที่เคยไม่สนใจใคร แต่วันนี้มีเพลงตั้งมากมายอยากให้ใครสักคนที่ได้ฟัง มันจะมีไหมหรือมันจะไม่มีมันจะเจอไหมหรือมัน
แหมแหมแหมงานนี้แฟนคลับตามติดทุกฝีก้าวเลยนะคะหนุ่มเฟรมแบบนี้สิคะถึงเรียกได้ว่ารักกันจริง แถมยังมาแอบกรี๊ดให้กับต้นพยุงที่หนุ่มเฟรมนั้นปลูกด้วยแหมเหลือเกินจริงๆค่ะแฟนคลับ
เลิศเลอแค่คนธรรมดาละกันจะส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการปลูกป่าไปแล้วแหมยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยนะคะ รายการตีซี้ตีสนิทของเราจึงขอดึงตัวหนุ่มเฟรมมาจับเข่าคุยกันแบบใกล้ชิดกับเหล่าบรรดาแฟนคลับของเขาให้ได้สนิทสนมกันแบบสุดๆเลยค่ะ
จะเจอไหมหรือมันจะไม่เจอส่งลงมาให้ฉันสักคน
โดยปกติแล้วนะครับผมก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสปลูกต้นไม้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะปลูกเป็นในวิชาที่โรงเรียนครับเป็นวิชาเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสได้ปลูกครับนานๆครั้งก็ดีใจมากที่ได้มาปลูกต้นไม้ในวันนี้ครับผมก็แบบจริงๆแล้วแบบ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสไม่ค่อยมีเวลาที่จะปลูกต้นไม้ครับก็เหมือนเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาร่วมกับดาราเดลี่ในวันนี้ครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาปลูกต้นไม้ครับโอ้สวนรถไฟนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเลยนะผมก็ ยังไม่เคยมาครับผมมาจากขอนแก่นนะครับ ก็ใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ดีผมบ้านนอกนะครับขอโทษ
แล้วที่มีคนแบบทักว่าเสียงแบบตกอีสานเงี้ย
อ๋อ
รู้สึกไงรู้สึกแบบว่า
โอ้ครับเป็นตอนๆเลยครับ <laughs> ตัวตอนเลยครับก็ รู้ตัวครับผม ก็แบบถ้าแบบ สัมภาษณ์บ่อยๆก็คงแบบ ปรับไปเรื่อยๆครับผมจ้า
สำหรับในช่วงนี้เราพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ กับการพูดคุยกับหนุ่มเฟรมช่วงหน้าหนุ่มเฟรมยังมีอะไรมาเมาส์เมาส์เมาส์ให้ฟังกันอีกเดี๋ยวกลับมานะคะ
ใจเลื่อนลอยทุกวัน จะไปร้องให้ใครที่ไหนกัน แค่ขอใครสักคนนั่งฟัง มันจะมีไหมหรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหมหรือมันจะไม่เจอส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนานไปมันดูเลิกเลยแค่คนธรรมดาละกันจะส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้
ต้อนรับปีใหม่กันด้วย